สวัสดีครับ คลิปนี้มาอธิบาย เสริมเกี่ยวกับ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะฮะ เหตุที่ต้องมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เกิดขึ้นก็เพราะว่า ประชาชนนั้นน่ะ ไปพึ่งพารัฐบาลไม่ได้ครับ ไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนอีกต่อไปแล้ว ประชาชนจะเป็นต้องพึ่งพาตนเองนั่นเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะแล้วตัวตัวตัวตนของท่านอ่ะทุกคนอ่ะ สังกัดอยู่ใน บ้าน บ้านใดบ้านหนึ่งที่มีเลขที่บ้าน แล้วก็ทำให้ท่านได้มีบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนว่าท่านเป็นคนไทยเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ใช้อำนาจอธิปไตยนั่นเอง เพราะฉะนั้นบ้านจึงสำคัญ บ้านคือจะเป็น เป็นหลักเป็นแหล่งเป็น หมุดหมายเป็นเสาหลักนะที่ท่าน ต้องอาศัยต้องใช้นะเพราะไม่มีที่พึ่งเลยท่านไปพึ่งรัฐบาลไม่ได้ครับรัฐบาลไม่ใช่ที่พึ่งเลยนะครับ รัฐบาลนี่คือแท้จริงคือตัวเกะกะ เกะกะนะฮะโอกาส เพราะว่ารัฐบาลจะเป็นตัวถ่วง ถ่วงความเจริญของประชาชน และเป็นตัวที่ ตัดโอกาสตัดโอกาสท่านนะฮะเกะกะและตัดโอกาสท่านนะ แล้วก็กดความมั่งคั่งมั่นคงของท่าน ไม่ใช่ตัวช่วยประชาชนเลยนะครับที่เรา ต้องไปอาศัยตัวแทนอย่างเงี้ย นะ ปรากฏว่าตัวรัฐบาลที่แท้จริงไม่ได้เป็นตัวช่วยประชาชนเลยคือไม่มีความจำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นหรอกครับคราวนี้ประชาชนในยุค เอ ไอ เนี่ย ประชาชนสามารถกด จากมือถือเนี่ยเป็นมติของประชาชนได้เลย ไม่ต้องไปผ่านตัวแทนสสพรรคการเมือง มันหมดยุคแล้วตัวแทนสสพรรคการเมือง นะ คือโลกยุคนี้ มันเป็นโลกที่เปลี่ยนกันใหม่หมดเลยอะโลกในยุค เอ ไอ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ยิ่งทำมายิ่งโอ้โหไปกันใหญ่เลยกฎเกณฑ์แกก็ละเมิดหมด ก็เท่ากับว่าล้างล้างโลกล้างกฎเกณฑ์ของโลกอะ set zero กันใหม่เลยเริ่มต้นกันใหม่ด้วยกฎเกณฑ์ใหม่ไอ้ตรงเนี้ย โลกมันเปลี่ยนนะครับ เออเสร็จแล้วประเทศไทยมีลิขิตที่ต้อง ไปเป็นชาติมหาอำนาจอะ แต่ถ้ายังมีสภาพเป็นแบบนี้เป็นประเทศที่ปกครองด้วยภายใต้รัฐธรรมนูญหรือ concept แบบเนี้ยซึ่ง อยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง ทุกวันนี้เราอยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญนะครับ เราอยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นเวลาเก้าสิบสองปี ที่คณะราษฎรเป็นล้มรอเจ็ด ซึ่งคณะราษฎรมีร้อยกว่าคนเป็นล้มรอเจ็ดแล้วก็สร้างลัทธิรัฐธรรมนูญโดยบังคับรอเจ็ดลงนาม ให้ใช้รัฐธรรมนูญของเขาอ่ะแต่ทั้งที่รอเจ็ดเขาก็มีรัฐธรรมนูญของเขาอยู่เออแต่มันไม่ใช้ไม่ใช่บังคับให้ใช้ของมันรัฐธรรมนูญมัน แล้วก็ประเทศไทยก็เพี้ยนตั้งแต่บัดนั้นแหละครับตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ ติดลมการเมืองมาซึ่งรอเจ็ดก็เตือนบอกแล้ว นะรอเจ็ดก็บอกเตือนแล้วคือปกครองแบบที่พวกแกทำอยู่เนี่ยซึ่งฉันบอกให้แก้ไขมันไม่ยอมแก้ไขเนี่ย แล้วรอเจ็ดก็เลยสละราชเพราะไม่ยอมทำไงไม่ไม่ยอมตามทำตามที่ตกลงอ่ะเหตุที่รอเจ็ดมาตกลง เป็นกษัตริย์ให้คณะราษฎรก็เพราะว่า คณะราษฎรรับปากที่จะแก้รัฐธรรมนูญไงเพราะรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรให้มา ให้รอเจ็ดรอเจ็ดมองแล้วมันไม่สมบูรณ์ต้องแก้ไข รอเจ็ดจึงเขียนคำว่าชั่วคราวเข้าไปเราจึงมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเป็นฉบับชั่วคราวก็เพราะมันไม่ถูกต้องไง มันตลกอ่ะเออ เออ เสร็จแล้วสองปีที่บอกแก้ไขมันไม่แก้ไขมันไม่ไม่แก้ไขรอเจ็ดเพราะว่ามันชัดเจนแล้วมันไม่แก้ไขยืนยันชัดเจนเลยประกาศชัดแล้ว พระองค์ท่านก็รับไม่ได้เพราะว่าออกข่าวทั่วโลกแล้วว่าต้อง สร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนแล้วก็ข่าว ทั่วโลกเขารู้แล้วเราเจ็ดสร้างประชาธิปไตยอยู่กำลังสร้างถึงขั้นตอนไหนเขารู้หมด แล้วก็เชิญฝรั่งฝรั่งมาตรวจสอบจึงรู้กันหมดว่าถึงขั้นตอนไหนมันเหลืออยู่ขั้นตอนเดียวขั้นตอนประชาชนยังไม่มีประสบการณ์ใช้ก็เลยจะต้อง รอสักพักนะรอสักพักให้ประกาศใช้ให้สุขาภิบาลได้เลือกตัวเองนะ แล้วก็ให้มีคณะกรรมการองคมนตรีให้มีระบบ parliament ได้เรียนรู้กันเขาก็ให้มีอยู่แล้วเราเจ็ดก็ให้มีแถมเราเจ็ดแนะนำให้คณะ parliament เนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็นคณะกรรมการองคมนตรีเนี่ย ท่านกระซิบกระซาบไม่ไม่ได้บอกเป็น คือบอกทางรัฐ fast track ให้ บอกพวกเธอไม่ต้องรอฉันมาประชุมทุกครั้งประชุมกันเต็มคณะไม่ต้ององค์ประชุมไม่ต้องครบไม่ต้องเต็มฉันก็ไม่ต้องมาพวกเธอแค่ห้าคนไปเอาปัญหาของชาวบ้านที่เดือดร้อนประชุมกันเองได้เลยห้าคนเออประชุมเสร็จแล้วก็สรุปแล้วก็ทูลเกล้ามาให้ฉัน ฉันเห็นดีเห็นงามต่อชาติบ้านเมืองต่อประชาชนฉันก็จะลงนามให้ให้เองเป็น fast track อย่างเร็วเนี่ย เราเจ็ดก็ ตั้งตั้งใจสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนจริงๆ แต่ปรากฏว่าคณะราษฎรมันล้มก่อน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจนะเอาละผมไม่อยากย้อนอันเก่าทีนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงธงฮะ ธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ ธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าทำไมต้องมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็อย่างที่บอกอะ ประชาชนพึ่งรัฐบาลไม่ได้ นะ และสิ่งที่สูงกว่ารัฐบาลก็เป็นกองทัพไทยไปพึ่งก็ไม่ได้เพราะกองทัพไทยไม่มีอำนาจอธิปไตยแต่มีอาวุธ แต่ประเทศมีปัญหาเมื่อไหร่นะครับทหารเขาจึงจะมาประกาศใช้แต่เขาไม่มีอาวุธ ที่เขาใช้อำนาจอยู่ใช้อำนาจอาวุธนะ ไม่ได้ใช้อำนาจอธิปไตยแต่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนและอำนาจอธิปไตยมันอยู่สองที่เท่านั้นเอง อยู่ที่กษัตริย์กับประชาชนถ้าไม่อยู่กับกษัตริย์ซึ่งถูกคณะราษฎรล้มไปแล้วไม่ได้อยู่แล้วกลับมาอยู่ที่ประชาชนเป็นหมู่คณะไงเออ ก็คือคณะราษฎรนั่นเองมาอยู่ที่นั่นแหละคณะราษฎรมันใช้อยู่เออ แต่จริงๆแล้วคณะราษฎรมันก็ไม่มี อำนาจที่แท้จริงมันจะอยู่สองที่คือพระมหากษัตริย์กับประชาชนเท่านั้นส่วนคณะราษฎรที่มันที่มันอยู่ที่มันมาใช้มันมีทหารอยู่หนุนอยู่ทหารก็ไม่รู้เรื่องก็ถูก ดึงเข้าไปร่วม นะ ก็เลยใช้ อำนาจอธิปไตยกันอยู่โดยคณะราษฎรนั่นเอง ทีนี้อำนาจอธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จริงๆไม่ได้อยู่ที่กองทัพไทยกองทัพไทยเขาไม่มี โดยธรรมชาติเขาไม่มีโดยหลักเขาไม่มีเขามีแต่อาวุธแต่อำนาจอธิปไตยอยู่ที่ประชาชน อำนาจอธิปไตยสถิตอยู่สองที่เอาง่ายประชาชนจะเข้าใจได้ง่าย โดยหลักสัจธรรมนะหลักสัจธรรม ที่แปลเปลี่ยนไม่ได้เป็นสัจธรรมแล้วเราไม่ต้องมาเถียง เพราะหลักที่ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ไม่เป็นหลักสัจธรรม อำนาจอธิปไตยต้องอยู่สองที่เท่านั้นอยู่กับกษัตริย์กับอยู่กับประชาชน สองที่เท่านั้นจะไม่ไปอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเมื่อใดไม่ได้ใช้ทั้งกษัตริย์ไม่ได้ใช้ประชาชนไม่ได้ใช้แสดงว่ามีผู้มีอาวุธมาใช้ก็คือกองทัพไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยมีสามกลุ่มสามคนสามคณะสามสถาบันก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะ สถาบันประชาชนแล้วก็ สถาบันก็อาวุธก็คือกองทัพไทยนั่นเองจะมีอยู่สามคนที่ใช้อำนาจอธิปไตยอยู่ นะ ขึ้นอยู่ว่าใครใช้ก็กษัตริย์ใช้อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ประชาชนไม่ได้ใช้กองทัพไทยก็ไม่ได้ใช้ เมื่อใดกองทัพไทยใช้อ่ะ ก็สั่งอะไรก็ได้หมดเลย นะ นะกองทัพไทยใช้เกิดกองทัพไทยไม่เอาสถาบันกษัตริย์ก็ได้เออเอาตั้งเป็น president เลยเออก็ได้ขึ้นอยู่เพราะมีอาวุธไงเออ ส่วนประชาชนอำนาจอยู่ที่ประชาชนแต่ถ้าประชาชนเป็นใหญ่ได้ใช้เมื่อไหร่นะก็สั่งกองทัพไทยได้นะเป็นอย่างนี้นะพอเข้าใจนะเอาละ ในเมื่ออำนาจอธิปไตยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่กษัตริย์แล้วมันอยู่ที่ประชาชนแล้วซึ่งเราเจ็ดให้มาตั้ง เก้าเก้าสิบปีแล้วใช่ ประชาชนยังใช้ไม่เป็นเลยนี่แหละครับผมจึงต้องมา สั่งให้ท่านยกเลิกลัทธิรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรมันสร้างเอาไว้ ลัทธิรัฐธรรมนูญเราใช้สืบต่อกันมายี่สิบฉบับยกเลิกไม่ใช้แล้ว มันเดินทางผิดมาโอ้ตั้งเหมือนถ้าหลงทางก็ถ้าเป็นเดินเท้าหลงทางไปยี่สิบกิโลโอ้โห มันไกลมากยี่สิบกิโล นะ แต่ที่ระดับชาติเนี่ยยี่สิบฉบับเก้าสิบสองปีแล้วโอ้โหมันก็ก็สมควรยกเลิกพอจบได้แล้ว นะ เราก็ไม่ใช้แล้วลัทธิรัฐธรรมนูญเราจะมาใช้ลัทธิใหม่ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือลัทธิของครอบครัวท่านนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีสัญลักษณ์คือธง ผมก็ได้อธิบายสัญลักษณ์ไปแล้วนะก็ไปดูใน ในในในสัญลักษณ์ธงนะ คือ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 นี่มันธงมันยังเป็นต้นแบบอยู่ ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ อ่าสีทองเนี่ย มันก็ยังไม่ทองเท่าไหร่ <laughs> นะ อาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบแต่ว่าเป็นแบบเนี้ยนะ ติดที่ไหนเป็นมงคลที่นั่นเพราะว่าในที่นี้มันมีทั้ง ฉัพพรรณรังสีธงของศาสนาพุทธ นะ สีฉัพพรรณรังสีแต่ละสีก็จะแทนความหมายอะไรก็ว่าไปนะ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็น วงล้อธรรมจักรที่หมุนไปสีแดงก็เป็นประชาชนทั้งประเทศอ่ะ เป็นดุมล้อ เป็นตามที่ชื่อเพลงบอกรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยทุกคนก็มารวมกันเนี่ยเป็นดุมล้อเนี่ย เพื่อเป็นแกนให้ล้อมันหมุนไปขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนโดยระบบสี่ฐานอำนาจเนี่ยระบบสี่ฐานอำนาจ นะขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไปแบบ ทางสายกลางแบบสันติ ก็โดยดูแรงของ ของของของจักรวาลเนี่ยมันมีแรง กราวิตี้แรงดึงดูดมีแรงแม่เหล็กที่เราใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ทั้งพัดลมทั้งห้องน้ำห้องแอร์อะไรเนี่ยเนี่ยอุตสาหกรรมใช้มอเตอร์นั้นเลย อันนี้มา เป็นแรงของนิวเคลียร์อย่างเข้มอย่างอ่อนนะ ส่วนนี้เป็นแรงกรรมที่เรากระทำดีกระทำไม่ดีนะอันเนี้ยแรงทั้งสี่เนี่ยมันมันมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไอ้แรงกรรมเนี่ย เราก็อย่าไปสร้างกรรมไม่ดี มันทำให้โลกเข้าสู่สันติเพราะประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมเพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องชูเรื่องกรรมการทำดีนะ แล้วก็เป็นทางสายกลางที่เราอยู่กันอย่างสันติ นะดังนั้นก็ต้องมีสนามแม่เหล็กนี้อยู่ อ่าอยู่ เหมือนโลกอยู่ท่ามกลางสนามแม่เหล็กหรือระบบการปกครองของเราอยู่ท่ามกลางสนามแม่เหล็ก นะ โดยมีดาวสี่อันก็จะเป็นแพลตฟอร์มสี่แพลตฟอร์มของประเทศที่ประกาศต่อเวทีโลกเป็นมาตรฐานใหม่ของประเทศนะ ส่วนอันนี้ เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะ สถาบันกษัตริย์ก็จะแบ่งเป็น คือประมุขของประเทศจะแบ่งเป็นสองประมุขประมุขของรัฐกับประมุขฝ่ายปกครอง ประมุขของรัฐก็จะอยู่ทางด้านเสาธงติดกับเสาธง เป็นสีน้ำเงินนะเป็นประมุขของรัฐ อีกอันหนึ่งปลายสะบัดของธงก็คือเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือประชาชนห้าสิบสองล้านคนเองนะเป็นประมุข แล้วก็มีสีเขียวตรงนี้เส้นแถบสีเขียวก็คือเราเป็นประเทศ พืชต้นไม้เนี่ยเราต้องรักษาต้นไม้เอาไว้นะอย่างเงี้ยนะฮะ เอาละนี่คือธง ที่จะติดกันที่หน้าบ้าน ติดเพื่อยกระดับบ้านอัปเกรดบ้านเป็นสภาชั้นสูงไปทำการเมืองโลก อ่าติดที่ใดเป็นมงคลที่นั่น นะ เพราะมีทั้งฉัพพรรณรังสีมีทั้งมาตรฐานประเทศใหม่ระบบระบบปกครองใหม่ทุกอย่างมันของใหม่ของดียอดเยี่ยมนั้นเลย อ่าติดที่ใดเป็นมงคลแก่ที่นั่น นะก็เชิญติดกันทุกๆบ้าน เพื่อทำการเมืองโลก ประกาศให้ชาวโลกได้ดูได้รู้ว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย เขาจะใช้สี่พิหลักนี้ฮะเป็นมาตรฐานประเทศแล้วเขาไม่ใช้แบบการเลือกตั้งเลือกตั้งละเพราะสี่พิหลักนี้ประชาชนปกครองตัวเองแล้วไม่มีเลือกตั้ง นะเป็นแบบนี้นะฮะ เออนั่นแหละติดกันทั้งประเทศเลยอ่ะติดทุกบ้านเลยอ่ะ ทุกบ้านต้องติดเพราะทุกบ้านก็ต้องอยู่ในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็ต้องไปติดอันนี้ติดเพื่อยืนยันว่าเออบ้านนี้ อ่าอัปเกรดแล้วนะ อัปเกรดละอ่า เนี่ยอย่างเงี้ย พร้อมจะปกครองประเทศแล้วติดอันนี้ติดเพื่อบอกเขาบอกให้รู้ว่าพร้อมจะปกครองประเทศเองแล้วเพราะเป็นสภาชั้นสูงแล้วพร้อมจะว่าความพร้อมจะอภิปรายแล้วนะพร้อมจะเสนอเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆแก้ไขปัญหาประเทศต่างๆปัญหาประเทศเนี่ยสะสมเต็มไปหมดเลย คือคนไทยนี่รู้หมดนะโลกเขามีอะไรตามโลกก็ทัน แต่การที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่รู้แต่ไม่ได้ทำอะไรเพราะเราไปมัวรอรัฐบาลแต่ที่นี่ไม่เอารัฐบาล ประชาชนสั่งได้เลย โดยประชาชนก็จะมีทีมเขาเรียกทีมอัศวินภารกิจ ท่านมีองค์ความรู้ในด้านไหนเนี่ยไม่ต้องไปเป็นสสหรอก ท่านตั้งทีมเลยตั้งที่บ้านเลย ตั้งที่บ้านเลยฮะตั้งทีมที่บ้านหรือตั้งเป็นสำนักงานก็ได้นะก็ติดอย่างนี้ชักธงถ้าเป็นสำนักงานเนี่ยติดธงไตรรงค์กับธงอันนี้คู่กันติดสองธงคู่กันนะครับธงไตรรงค์กับธงโดยเป็นไม้ตัวทีอ่ะ ไม่ไม่ไม่ติดแบบปล่อยมันห้อยลุ่งลิ่งไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือติดสองธงนี่ติดคุณต้องมี เป็นท่อเอสรอนก็ได้หรือเป็นไม้ตัวทีก็ได้ติด แล้วตรงกลางนี่ ผูกกับผูกกับเชือกที่ชักชักขึ้นธง อีกข้างก็จะเป็นธงไตรรงค์ฝั่งเนี้ยจะเป็นธงไตรรงค์นึกภาพออกไหม เออมันจะมีแขนยื่นลงมาเงี้ยแล้วแล้วเป็นรูปตัวทีไงไอ้ตรงตัวทีเนี่ยเราจะผูกติดกับเสาเสาเชือกธงที่ชักขึ้นลง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงไอ้ตรงแขนที่ยื่นไปมันก็เพื่อเพื่อห้อย ธง ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจกับธงไตรรงค์ธงชาติเนี่ยคู่กัน คู่กันอันนี้เป็นหน่วยงานถ้าเป็นหน่วยงานนะไม่ว่าจะหน่วยงานราชการหรือกองทัพไทยก็ต้องชักอันนี้ขึ้นคู่กับธงไตรรงค์ ให้รู้ว่าเนี่ย เราใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ อยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนถ่ายประเทศนะอย่างเงี้ยติดคู่กันเลยชักขึ้นไปนะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละ ขอให้ทุกหน่วยงาน ราชการติดเพื่อติดหน่วยราชการผู้หน่วยราชการนั้นได้บอกยืนยันว่า เออฉันฉันพร้อมจะเปลี่ยนเจ้านายใหม่ละเจ้านายเดิมที่เป็นพวกสสพรรคการเมืองเนี่ย นะ ไม่ใช้ละอ้าว นะไม่ใช้ ติดเพื่อประกาศว่ายินดีจะ ยินดีรับใช้ประชาชนว่างั้นเถอะ ข้าราชการทั้งหลายที่ติดยินดีรับใช้ประชาชนนะ ต้องการเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองใหม่ นะ แต่ข้าราชการจริงๆ จะไม่อยากติดเท่าไหร่เพราะอะไรไหม เพราะไปรื้อล้างใหม่ใหม่หมดเลย รื้อล้างใหม่หมดเลย จะติดไม่ติดกันแล้วแต่นะเราก็ให้หน่วยงานนั้นไปแสดงสปิริตเอาเองจะติดไม่ติด ไม่ติดไปเดี๋ยวเรามีวิธีชำระ <laughs> มีวิธีชำระเพราะที่นี่มีข้าราชการของตัวเอง เพราะนี่ระบอบใหม่ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจมีระบบการปกครองมีระบอบใหม่แล้วก็มีข้าราชการของตัวเองด้วยอยู่ทุกๆตำบล ซึ่งที่นี่จะต้องตั้งองค์การองค์การตำบลมหาอำนาจ ลัทธิเนี่ยจะตั้งองค์การ และจะมีองค์กรมาตอบสนอง ลัทธิตั้งองค์การอะไรองค์การตำบลมหาอำนาจครับมีทุกตำบล ทุกตำบลจะมีองค์การตำบลมหาอำนาจองค์การเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือนออฟฟิศของประชาชนอ่ะเป็นออฟฟิศของประชาชนประจำตำบลนี้เพราะท่านอยู่ตำบลนี้ใช่ไหมก็นี่คือออฟฟิศของท่านอ่ะพูดง่ายเป็นออฟฟิศของประชาชนนะบ้านน่ะติดธงนี้แล้วประกาศตัวประกาศตนเป็นสภาชั้นสูงแล้ว เมื่อสภาชั้นสูงมีมติออกมาก็ต้องมีออฟฟิศทำงานใช่ไหมมันก็คือองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเองและองค์การตำบลมหาอำนาจมันมีสี่หน้าที่ หน้าที่ที่หนึ่งคือการปกครองนี่แหละเป็นสภาชั้นสูงเป็นออฟฟิศของสภาชั้นสูง หน้าที่ที่สองคือ เหมือนเป็นธนาคารชาติอะ ทำหน้าที่เป็น ซี บี ดี ซี และทำให้ประชาชนเป็น centralize เลย เป็น centralize นะเป็นศูนย์กลาง ดูแลการเงินของตัวเองนะอันที่สองเป็นการเงินนะ อันที่สามนี่เกี่ยวกับโลจิสติกเป็นการขนส่ง เพราะเป็นพื้นที่ของทุกตำบลไงทุกตำบลเขา การขนส่งต้องต้องขึ้นอยู่กับประชาชนไอ้ขึ้นอยู่กับตำบลตำบลผ่านตำบลฉันไม่ได้ส่งของไม่ได้นะตำบลบล็อกหมด ดังนั้น ต้องมาคุยกันใหม่พวกโลจิสติกนะ ส่วนที่สี่เป็นพุทธนิกายคอสมิก พุทธนิกายคอสมิกนะฮะอ่า อ่าทีนี้บางบางพื้นที่เป็นมีอิสลามเยอะใช่ไหมอิสลามมีเยอะมี บางตำบลมีอิสลามเต็มไปหมดเลยนะ อันนั้นก็ เป็นเรื่องของศาสนา ทางนั้นนะอันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ยังยังไม่ลงรายละเอียด อ่าแจ้งให้ทราบเป็นอย่างนี้ก่อน นะ อ่านี่คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่ไม่ว่าศาสนาไหนท่านก็ต้องการปกครองตนเองนั้นนะไม่ว่าจะเป็นชาวอิสลามก็ต้องการปกครองตนเอง นะ ถึงแม้ท่านไปอยู่ในประเทศที่เป็น อิสลามเลยอ่ะท่านก็ไม่ได้สิทธิ์เท่ากับอยู่ในประเทศพุทธนี่คือท่านต้องเรียกว่า ศาสนาไหนก็แล้วแต่มาอยู่ในประเทศพุทธเราต้องบอกว่าท่านโชคดีที่ได้อยู่ในประเทศพุทธเออทำกิจกรรมของศาสนาตัวเองได้แถมยังได้สิทธิ์อะไรต่างๆซึ่ง ต่อให้ไปอยู่ในประเทศที่เป็นศาสนาของตัวเองก็ไม่ได้สิทธิ์อย่างที่ประเทศไทยให้ เพราะนั้นแจ้งให้ทุกๆศาสนาทราบด้วย ท่านโชคดีและอยู่กันอย่างสันติมาตลอด นะก็จะสันติตลอดไปนะ นะเข้าใจนะจะแจ้งเคลียร์กันเอาละ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะทุกคน ทุกบ้าน เป็นสมาชิกอัตโนมัติแล้ว มันทำให้สมุดทะเบียนบ้าน ทุกบ้านนั้น เป็นพรรคการเมืองไปโดยอัตโนมัติ และเป็นพรรคใหญ่ที่สุดมีได้พรรคเดียว เพราะเป็นพรรคของประชาชนมีได้พรรคเดียวนะ เมื่อมีได้พรรคเดียวมันจะมันก็จะมีกรมการเมืองเกิดขึ้น มันจะคล้ายๆกับคอมมิวนิสต์ แต่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แบบคอมมิวนิสต์แดง ที่นี่จะเป็นคอมมิวนิสต์ขาวหรือคอมมิวนิสต์พุทธ เออเป็นคอมมิวนิสต์ก็ได้คอมมิวนิสต์ขาวเป็นพุทธแต่จริงๆเราเราลงละเอียดลึกกว่าคอมมิวนิสต์อีกเราลงไปเป็นระดับ ลัทธิครอบครัวมันลงย่อยไปเป็นระดับครอบครัวเป็นอย่างนั้นนะลงละเอียดกว่านะครับ อันนั้นเป็นเรื่องเรื่องทีหลังนะเรื่องกรมการเมืองหลังจากที่สิบปีไปแล้วจะเกิดกรมการเมืองขึ้น นะเพราะประชาชนปกครองตนเองเนี่ย คืออย่างนี้สองปีแรกเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายประเทศ พอเปลี่ยนถ่ายประเทศแล้วพอปีที่สามประชาชนปกครองตนเองแล้วแต่ปกครองตนเองจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ อนาคามีธิปไตยหรือขบวนกู้ชาติพระตักสองนั่นเองจะดูแลอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสมัยสี่ปี พอสมัยที่สอง ก็จะลดลงมาดูแล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขบวนกู้ชาติประตักสองหรืออนาคามีดูแล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนก็ดูแล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยเป็นพี่เลี้ยงไงก็ค่อยค่อยปล่อยประชาชนไป พอไปสมัยที่สาม ประชาชนดูแลตัวเองได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้กรมการเมืองดูแลอยู่ พอสมัยที่สี่ กรมการเมืองก็ไม่ไม่มีหน้าที่มาด้านละประชาชนก็ดูแลตัวเองเต็มร้อยเลยแต่กรมการเมืองไปอยู่ด้านหลัง ไปอยู่ด้านหลังแต่คู่ขนานกันไปเหมือนรางรถไฟคู่ขนานกันไปนะ ไอ้รางหนึ่งก็ เป็นประชาชนปกครองตนเองอ่ะอีกรางหนึ่งเป็น กรมการเมืองที่ต้องดูแล เกิดประชาชนปกครองตนเองเกิดบ้าบอไงประชาชนเกิดเฮโลบ้าบออยากจะเอาอย่างนี้แบบเนี้ยเออไม่มีใครมาเบรกไงมันก็ไม่ได้ต้องมีกรมการเมืองมาเบรก อ่าอันนี้ไว้ถ่วงนะไว้เบรกไว้ balance ไงต้องมีกรมการเมืองมันต้องมีคู่ไปแต่ว่าตัวโชว์หน้าตัวแสดงออกตัวนำประเทศอะไรเนี่ยเป็นประชาชนหมด ปกครองตนเองว่าอะไร ถ้าไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่ผิดเพี้ยนมากกรมการเมืองก็ไม่มายุ่ง คอยแต่คอยสรุป คอยสรุปคอยบอกเออดำเนินไปดีเป็นอย่างนี้ดีกว่าปีที่แล้วอย่างไรเท่าไหร่คอยให้คะแนนคอยให้เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะ เนี่ยละกรมการเมืองเป็นอย่างนี้มันยังมีอยู่นะคู่ขนานกันไปกับการปกครองตนเองของประชาชนแต่ไม่มายุ่งไม่ไม่เกี่ยว อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ เข้าใจนะ เอาละ อ่าอธิบายอย่างนี้นะคงเห็นภาพกันแล้วล่ะแต่นี่ ท่านยังสงสัยอะไรอีกนะเอาไว้ไปอธิบายใน คลิปที่อื่นแล้วกันที่จะลงรายละเอียดเป็นการคุยกันเลยระหว่าง ผู้ออกแบบกับประชาชนนะคุยกันตอบสอบถามกันนะไอ้คลิปนี้ก็มาเกริ่น ขยายความอีกทีหนึ่งจากที่ท่านได้ดูคลิปไปแล้วนะ ก็หวังว่าคงจะ เข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น ยังสงสัยนี่ก็ไปดูกันในคลิปที่ อาจจะมีรายการอื่นแล้วไปอธิบายกันสดๆตรงนั้นได้ ก็เป็นคลิปที่ต้องไปลงรายละเอียดกันอีกทีเฉพาะเรื่องเฉพาะด้านนะคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ